ไม่น่าเชื่อว่าจะมีสมาร์ทวอทช์ราคาหลักร้อย นี่มันมีจริงๆ ตัวนี้เลย แอล จี หกสิบเอ็ด Max นี่มีสายมาให้สองแบบ เป็นสายซิลิโคน และก็สายสแตนเลส ตัวเรือนสั่งตัวสีดำมาโคตรเท่เลยจะบอกให้ สายชาร์จ Wireless Charger พร้อมกับที่ตัดสายต่อสายสำหรับสายสแตนเลส ส่วนหน้าจอติดฟิล์มกันรอยมาให้จากโรงงานเลย มาดูการใส่สายกันนะครับ ใส่ด้านที่ไม่มีสลักเข้าไปก่อน เราจะมีสลักปุ่มเล็กๆ อีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้กดเข้าไปแล้วอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะล็อกทันทีเลย เหมือนกันครับ อีกข้างหนึ่งก็มีสลักเล็กๆ กดสลักเล็กๆลงมา อ่า แล้วก็กดเข้าอีกด้านหนึ่งเข้าไปก็จะล็อกพอดีเลย มาดูฟังก์ชันการทำงานกันบ้างนะครับ วอลเปเปอร์หน้าจอมีให้เลือกหลายรูปแบบสวยๆทั้งนั้น ฟังก์ชันการทำงานสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนของเราได้โดยระบบบลูทูธ รับข้อความรับสายจากทุกแอปพลิเคชัน โหมดออกกำลังกายมีให้เลือกมากกว่าร้อยรายการ เช่น วิ่ง ปั่นจักรยาน กระโดดเชือก แบดมินตัน โหมดการนอนหลับว่าเราหลับไปกี่ชั่วโมง หลับลึกกี่ชั่วโมง มีโหมดดนตรี โหมดอัตราการเต้นของหัวใจ วัดความดัน วัดออกซิเจนในเลือด วัดการหายใจ หรือสภาพอากาศ มีปฏิทิน เครื่องคิดเลข นาฬิกาจับเวลา เข็มทิศ มีเกมให้เล่น ใส่แล้วมันเท่จนไม่อยากจะถอด ใครสนใจอยากจะเท่เหมือนกันบ้าง กดสั่งได้เลยนะครับ